ขยับมาดูอีกเรื่องหนึ่งครับคุณผู้ชมครับก็ตั้งแต่เมื่อวานนี้เนี่ยเพจดังเอาภาพมาโพสต์แล้วก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในสังคมสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะครับพูดสั้นๆพระฉันบวบ ซูดผัดไทย ในออนไลน์เขาว่าอย่างนี้ครับ คือภาพที่เห็นแล้วก็ข้อความที่เขาบรรยายว่าเห็นภาพของพระสงฆ์เดินตามชายหนุ่มนะครับเดินเข้าไปในห้องน้ำสาธารณะแล้วก็มีการกระทำมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเกิดขึ้น หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้ครับล่าสุดพระพยอมบอกว่าพระสงฆ์รายนี้ต้องสึกนะครับอย่าอยู่โกยบาปแล้วทำให้พุทธศาสนาต้องตกต่ำครับ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ครับคุณผู้ชมครับเป็นภาพที่ถูกโพสต์ผ่านทางเพจดังนะครับนั่นก็คือเพจอีซอขยี้ข่าวนำภาพนี้มาโพสต์พร้อมกับข้อความผมอ่านข้อความตามที่โพสต์นะครับเขาระบุบอกว่าขณะที่ชายคนหนึ่งกำลังเข้าห้องน้ำอยู่ห้องข้างๆเขาเกิดความสงสัยครับเพราะว่าเห็นหลวงพี่เดินตามเข้าไปในห้องน้ำกับผู้ชายอีกคนหนึ่งครับก่อนที่จะได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นมาจากห้องน้ำห้องนั้นจึงนำมือถือถ่ายภาพเก็บเอาไว้แล้วก็กลายเป็นภาพนี้ปรากฏออกมา โดยหลังจากที่โพสต์นี้เผยแพร่ออกไปครับคุณผู้ชมครับมีคนเข้ามาแสดงความคิดความเห็นอย่างมากแน่นอนครับว่าพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแบบนี้บางรายตั้งคำถามไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยนะครับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติมีหน้าที่กำกับดูแลสงฆ์เนี่ยนะครับว่าจะจัดการกับเรื่องดังกล่าวนี้อย่างไรเพราะนี่คือการบั่นทอนพระพุทธศาสนาอย่างมาก ด้านพระพยอมกัลยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วครับ พระพยอมยอมรับว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่โอ้โหวงการสงฆ์นี่ขาลงไปพร้อมๆกับวงการตำรวจ ซึ่งเคยเป็นที่เคารพเลื่อมใสแต่ขณะนี้กลับประพฤติตัวเสื่อมทรามทางศีลธรรม จึงขอให้พระสงฆ์ที่ประพฤติตัวไม่ดีที่คิดว่าไม่สามารถอยู่ในผ้าเหลืองได้เนี่ยนะครับ ที่มีความประพฤติตัวใฝ่ต่ำบอกให้สึกออกไป อย่าบวชเพื่อโกยบาปโกยกรรมให้ชีวิตต้องตกต่ำและทำให้พระพุทธศาสนาต้องตกต่ำไปด้วยครับ
ขอพระศาสนาไว้อยู่เป็นที่พึ่งแก่สัตว์โลกเถอะ ถ้าท่านทนไม่ได้ท่านอยู่ไม่ได้ ท่านใฝ่ดีไม่ได้ ยังจะใฝ่ต่ำอยู่ ในห้องน้องห้องน้ำก็ไปทำอะไรกันอย่างเงี้ย ก็ขอนิมนต์สึกไปเถอะ แล้วก็ขอฝากไปที่พาย ช่วยไปดูเรื่องพันนี้ ช่วยจัดการให้หน่อย อย่าปล่อยให้ลอยนวลเลย เนี่ย ตอนนี้ บอกว่าไม่เคยเจอมาก่อนจริงๆ ไปบิณฑบาต ไม่ไม่แทบจะขาดสักวันหนึ่ง ที่โยมจะต้องเข้ามาถามใกล้ๆ ทำไมพระจึงเป็นอย่างนี้กันทำไมข่าวนี้จึงบอกบ่อยเหลือเกิน เพราะนั้นก็บอกว่าอาตมาก็เอื้อมละอามกัน แต่ว่าไม่รู้จะทำยังไง
นอกจากนี้แล้วนะครับหลวงพ่อพระพยอมเนี่ยท่านยังเชื่อว่าทุกวันนี้เนี่ยมีพระสงฆ์ที่ดีอีกจำนวนมากนะฮะเราเองก็เชื่ออย่างนั้นครับคุณผู้ชมครับโดยท่านมองว่าแม้ที่ผ่านมาจะมีพระสงฆ์ประพฤติตนเสื่อมเสียแต่ศาสนาก็ยังคงอยู่เพราะหลักการดีผู้ที่ปฏิบัติตามหลักการแล้วได้ผลก็ยังคงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไปแม้จะมีบุคคลที่เป็นเหมือนปลวกเข้ามาเป็นบ่อนทำลายก็ตามนี่ฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็อาจจะต้องเข้ามาตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการหน่อยเพราะว่าอย่างที่หลวงพ่อพระพยอมท่านบอกว่าช่วงนี้ข่าววงการสงฆ์นี่รายวันจริงๆนะฮะ